ทำตรงนี้เลย เอามันตรงนี้แหละ เอาซักแบบให้วัวอะไรขึ้นมาไม่รอด <laughs> มันขึ้นมาเองไม่ได้อะ ไม่รอดนี่ภาษาใต้อีกแหละ ไม่รอด นี่เออเนี่ยทำสัก เอ่อ เนี่ยสักสามชั้นอะ มันลงมาไม่ได้แล้วเราก็ขึ้นได้ เพราะว่าเรามีบันไดถูกไหม มีบันไดทุกอย่างก็จบ เออ นั่นก็จะทำแบบยาวไปที่บ้านดีป่ะ แล้วก็ให้วัวมันเดินมาได้แล้วเราก็ไปเก็บได้ โอ้ เจ๋ง แต่มันคงไม่มีแบบวัวเกิดอัตโนมัติใช่ไหม <laughs> ยังไม่เคย หรือว่ามีคนทำแล้ว นัทก็ไม่รู้นะ ถ้ามีคนทำแล้วก็นะ เดี๋ยวจะไปแบบลองศึกษาดูบ้าง สักสี่ชั้นดีกว่า อีกชั้นหนึ่งชั้นนี้ อ้าว มันมีรูอ่ะเธอ งั้นเราทำสักสามชั้นพอ นี่ทำแล้ว เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า แหกอีกแล้ว อะไรวะ นี่มีอีก มีอีก เดี๋ยวทำแบบเป็นเหล็กดีกว่า แล้วเราก็จะขุดข้างหลังนี้ไปก่อน สัก สักสองช่องพอ อ้าว ไม่ได้อีก อะไรอ่ะ ก็ไล่ก็ไล่ มันอาจจะไม่ใช่ที่ฟาร์มนะ แต่มันก็อยากแบบมีที่บ้างไหมอะ ที่เล็กก็ได้ เราง่ายๆอะ เพราะตอนแรกเราก็ต้องอยู่แบบพอเพียง แบบผสมตัวหนึ่งฆ่าสองตัว เฮ้ย ไม่ใช่ ฆ่าเพื่อแบบให้เรามีข้าวกิน อ๋อ มันเห็นนะมันกลับหันหลังอีกแล้วอะ ทำไมอะ นั่นไม่ได้จับหน้าจอผิดเลยนะ ความรู้สึกเน็ตคือเน็ตทำถูกอะ อือหือ เนี่ย ทำอย่างนี้ไว้ ให้วัวได้แบบมีอากาศเดิน มีทางเดิน มีทางหายใจ คนที่น่ารัก รักวัว รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี นี่ไง เห็นไหม เราทำถูกแล้ว ว่าง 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 โอเค แล้วทีนี้นะจะล่อมันมาเลย มาจ้า ทั้งวัว ทั้งไก่ ทั้งแกะ ทั้งแพะ ทั้ง อ๋อ หรือว่าสร้างคนละคอกดี แต่เอาวัวมาก่อน มาจ้า มาจ้า ลงไปจ้า โอ้ย เออ ดันลงไป เย้ มันลงไปแล้ว ทีนี้ หมูมันกินอะไรอ่ะ แต่หมูมันเข้ามาได้นะ What? พี่ พี่เข้ามาจากทางไหนอะ ทางข้างบนใช่ไหม ได้ งั้นหนูจะไม่ให้เจ้าขึ้น เอ้า ฝนตก เสียงฝนดังไหมอ่ะ กลัวเสียงฝนดังนี่แหละ เอ้ย มืดแล้ว มันมืดแล้ว เดี๋ยวเราต้องนอนก่อน เสียงฝนดัง เดี๋ยวเน็ตเข้าไปปิดนะ นอนแป๊บ โอเค ใช้เวลาตอนนอนนี่แหละ โอ๊ย เจ็บ ขาโดนโต๊ะ <laughs> นี่นี่นี่ ปิดเสียงตรงไหนเหรอ โอ๊ย โทษที มือถือหล่นเลย เอ่อ เราปิดเสียงออดิโอ เสียงฝนมันไม่มีแล้วเหรอ อืม เหมือนกับว่าฝนมันหายไปอะ ที่จริงมันปิดเสียงฝนได้นะ กดที่เสียงแล้วมันก็จะปิดได้เลยอะ ไม่งั้นก็ต้องลด sound effect ลงอะ มันจะไม่ค่อยได้ยินนะดิ กินก่อน มันเช้าแล้ว โอเค ตอนเช้าวันนี้เราก็จะทำภารกิจต่อนั่นคือ การ คราฟบันไดสิ แนทต้องคราฟบันไดก่อน เพราะถ้าไม่มีบันไดก็จะขึ้นไม่ได้นั่นเองนะคะ บันไดต้องใช้สติ๊ก ในการทำ ทำสักเท่านี้ ใช่เลย เราได้บันไดมาแล้ว แล้วทีนี้ เอ่อ นัทจะแปะบันไดเอาไว้ตรงนี้ เพื่อให้เป็นทางขึ้นนั่นเอง เอา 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 เนี่ย ทำข้างบนตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะขุดทิ้ง เพราะว่าบันได เอ่อ วัวมันจะกระโดดขึ้นไปบล็อกหนึ่งไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม ถ้าสมมติว่าไม่มีบล็อก เอ้ย สวัสดีจ้า โอเค เดี๋ยวเราจะลากวัวมาเพิ่มไปเห็น เอ่อ นัดเห็นวัวอีกตรงหนึ่งคือ เดี๋ยวนะ ตรงนี้เราต้อง ทำยังไงให้หมูมันขึ้นไม่ได้ก่อน เอ่อ นัดควรจะต้องแปะแปะอย่างนี้ ให้มันกระโดดขึ้นเป็นสองบล็อกไม่ได้อะ ใช่ใช่ใช่ ตัวอื่นอะสามารถมาจากข้างบนได้นะ เพราะว่าแนทไม่ได้ล้อมข้างบนเลย อาจจะมีอะไรโผล่ลงมาตรงนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันอื่นแนทจะไปปักไฟโดยทั่วกัน ตอนนี้เราก็ได้หมูมาฟรีๆตัวหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องไปดักเลยอะ แต่ตอนนี้เราเจอไก่ แล้วก็คีปเปอร์ตัวหนึ่งละเพื่อนๆ คิดว่าไก่จะมาไหมถ้าเราอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ มา เฮ้ยมาว่ะ อ่ะ เข้ามาลูก เอ้ย ยังไม่ได้ให้อาหารเลย โอเค เจ้าเข้าไปข้างในก่อน เขายังไม่ให้อาหารเธอเลยอ่ะ แล้ว <laughs> เปลืองไหมเนี่ย เปลืองเม็ด ลงป้ายแต่เลิกดีมาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บอาหารเพิ่ม เก็บเพิ่มไม่ต้องเยอะหรอก เพราะว่า ตอนนี้อาหารเราก็มี พอกับการกินประทังวันนี้ เฮ้ย ตีผิดตัว นี่ แล้วก็เก็บ พยายามอย่าตีโดนไอ้เขียวๆอ่ะ ให้มันเห็นเป็นสีเหลืองแบบนี้ก่อน ถ้าสีเหลืองแบบนี้ก็คือเราเก็บได้แล้ว โอเค มีหกอันก็พอแล้ว แต่ว่าเห็นไก่อยู่ทางนี้สองตัวสามตัว ขอเดินไปสำรวจแป๊บนึง ไม่น่าช้าเลยอ่ะ ไก่หายเลย กุ๊ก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 อยู่ไหนจ๊ะ มาหาแม่มาลูก เฮ้ย แม่ไก่หาย โอ้โห ไก่หายละ ยังเห็นเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกอยู่เลยนะ ไม่ยอมนะบอกเลย เราต้องได้กินไก่อะจริง เฮ้ย ไก่หายเหรอ ทำไงอ่ะ ไก่หายแบบนี้เราอะไรกินแหละ มันหายไปได้ไงอ่ะนัดเพิ่ง ให้ลูกให้มันกินข้าวอ่ะ จริงๆนะ ไก่จะหายไปแบบนี้ไม่ไล่ มีหมูแทน แล้วก็ลูกหมา หมาด้วย ไม่ได้ให้อาหารมันเลยนะเนี่ย โอ้ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ดี แต่ว่าเราต้องกลับบ้าน ไก่เราหายจริงด้วยอ่ะ เพื่อนเพื่อนทำไงดีอ่ะ ไก่หาย ไก่หายแบบนี้เราก็ต้องไปหาทางอื่นแล้วแหละ แล้วก็ให้มันผสมกับไก่ที่เรามีให้ได้ นั่นไง อยู่นี่ อ่าอยู่นี่เอง มาเลย มาบ้านเลย ทางนี้กราฟ มานี่กราฟ มาเลยกราฟ อุ้ยดีใจ ในที่สุดเราก็เจอแม่ลูกแล้วนะ แปลว่าตัวนั้นเป็นพ่อแน่ๆ แล้วก็เดินมาหาอาหารให้ลูกๆกิน <laughs> ตามมา นี่ตามมาเลยได้ยินเสียงตอกแตกตอกแตกอยู่ เอ้ยแต่ทางนั้นมี creeper สองแม่ลูกจะตายไม่ได้นะ เราต้องเคลียร์ creeper จริงๆอะ มันมันมันกลัว มามามา เราจะเดินริมริม <laughs> นี่เรากลัวมันจริงๆนะเนี่ย เข้ามาเข้ามาเข้ามา ดีมาก ทำแบบนี้สิดีมาทั้งครอบครัว มาจ้าลงมาเลยแมะ นี่แล้วเราก็จะให้มันกิน แล้วก็ให้ตัวนี้กิน กินสิ นั่น มีลูกกัน นี่มาก แล้วเดี๋ยวนะจะ เอ่อ ได้อาหารแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยไปรับวัวมาจากตรงชายหาดนะ โอเค อันนั้นค่อยทำเพิ่ม ตรงนี้ก็ติดไฟไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวซอมบี้มันเกิดตรงนี้แล้วเราจะงานงานยาก อืม โอเค ไหนไหนไหน เอ่อ ไปหาวัวก่อนเลย ก่อนอื่นเลย เมื่อกี้มี creeper ตรงนี้ นั่นไงเห็นอยู่ นั่นน่ะ เห็นปะริ้วๆตรงนั้นนู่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 น เดี๋ยว น่าต้องเคลียร์เลยอ่ะ มันไม่ได้ ถ้าเราสมมติว่าเราอยู่ เอ่อ ที่มีต้นไม้เยอะแบบเนี้ย แล้วเรามาระแวงตลอดอ่ะ มันจะไม่ดีนะ นี่เจอพี่วัวตรงนี้ตัวหนึ่งจำได้ พี่วัวเราเอาข้าวมาให้ แต่เจ้าต้องตามข้ามานะจ๊ะ เดินตามแสงไฟไป สิ่งที่ดีที่สุดนะพี่วัว พี่วัวต้องเดินตามข่อยมาเด้อ ก็ต้อง เออเขาเรียกว่าเดินช้าๆ เพราะว่าสัตว์พวกนี้ถ้าสมมติมันตามเราแล้วเราเดินไปไกลเกินกว่ามันอ่ะ มันจะหันหน้าหนีเลย มันจะไม่แคร์เราอ่ะ เราต้องง้อมันอะแบบ เดินตามมันนะ ขอร้องเดินตามมันเถอะอะไรเงี้ย ความรู้สึกเป็นอย่างนั้นเลย เนี่ยเห็นเดินช้ามากทั้งที่ขามันไกวไปมาก ขาแบบฟิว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 มากอะ เดินเร็วสุดๆ แต่ว่ามันเดินช้าขนาดเนี้ย เนี่ย โอเอเหลือเกิน เดินเลี้ยวไปเลี้ยวมา มีสี่ขาแท้ๆสู้เราไม่ได้เลย นี่นี่ มาจ้า แล้วเราก็ทำการเปิดประตูนะคะ แล้วก็พามันลงหลุม <laughs> เฮ้ย มาดิ เดินให้พ้นรั้วหน่อย เออ โอเค ไป ไปผสมพันธุ์กัน <laughs> ออกลูกมาให้เรากินนะ เข้าใจไหมเจ้าวัว มาลงมา อุ๊ย ดีดีดี ทีนี้ให้ฟีดกับให้ฟีด มันอ่านว่าอะไรอะ วีด เออ มันอ่านว่าวีด นี่มีลูกแล้ว แล้วทีนี้แนทก็สบายใจ รอ ให้ลูกมันเติบโตแล้วเราก็กินมันได้เลย <laughs> เราก็ผสมมันใช่ไหม แล้วเราก็กินมันได้เลย ง่ายๆเลยอะ งานแบบง่ายๆ นี่เราก็มีอาหารแล้ว แต่ยังไม่อุดมมากพอนะคะ เดี๋ยวคงจะต้องลากแกะมาด้วย รอรุ่งเช้าเพราะว่ามันมืด มันอันตรายมาก เอากดผิดอีก โอเค เอากดอะไรเนี่ย นั้นไม่ได้กดผิดเลย นี่นี่ อีกเม็ดหนึ่ง โอเค เข้าบ้านไปนอนกัน เอาอีกแล้ว มันชอบหมุนเองอะ ทำไมก็ไม่รู้อะ ฉันว่านัทไปกดผิดแน่ๆเลยอะ ขอดู setting อีกรอบนึง เพราะว่านัทยังตั้งค่าไม่เป็นเลยนะ เพราะว่ามันเปลี่ยนใหม่อะ มันเป็นระบบทัชใช่ไหมเนี่ย Sprint Control ต้อง มันแปลว่าอะไรอะ อ๋อ นี่น่าจะเป็นแบบเวลาทุบบล็อกแล้วมันมีแบบภาพแบบแตกๆแน่เลย แบบบล็อกแตก ลองดูสิ อ๋อ ไม่ใช่เป็นอย่างนี้อ่ะ แบบให้เราไปตีตรงที่มันเรากดโดนแบบเนี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย ดีไหม แบบนี้ดีกว่าหรือว่าแบบธรรมดาดีกว่าก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ เพราะว่านายก็อยากจะรู้ว่าแบบไหนมันดูสบายตามากกว่ากัน แต่นัทชินแบบนั้นแล้ว อืม อ๋อ กดผิดอีก โอเค อ่ะนอน เอ้า นอนไม่ได้ มี monster แถวนี้ <laughs> ได้เวลาบวก ก็น่าจะเก็บ โอเค มันบอกว่ามี monster แถวนี้ นอนไม่ได้ ให้ทำไงได้อะ เราก็ต้องออกไปบู๊ถูกไหม <sighs> เราต้อง ได้เวลาบู๊แล้วแหละ คือแบบ ยังไม่ได้ ถนัดเลยอะ กลับมาเล่น Minecraft อะ มือคือแบบยังมั่วๆตัวๆอยู่เลยอะ ให้กลับไปบู๊ก็คงยาก แต่ก็จะใช้จะพยายาม โอเค นัดเก็บของแล้ว เราต้องบู๊กันแล้วแหละ อุปกรณ์อะไรก็เก็บทุกอย่างเลย เหลือดาบไว้ ไฟก็เก็บไว้ด้วย หรือไม่ก็เอาไฟไปสักนิด อาจจะได้แบบไปปัก เนี่ยอีกแล้ว มันหันทำไมเนี่ย โอเค ถือดาบไว้ ไหนตัวอะไร ตัวอะไร บอกมา ไม่เห็นมีเลยเงียบเชียบ เสียงซอมบงซอมบี้ก็ไม่มี What? หรือมันไม่มีอยู่แล้ว ไม่มีเลยนะ ยังไม่เห็นเลยนะ ตรงที่มี creeper ตรงนู้นก็ไม่เห็นเดินมานะ มีแต่เสียงวัวนะ รู้สึก อ๋อ ลองไปนอนอีกทีนึง หรือว่าข้างล่างวะ ไม่หรอก ตัวอะไรจะเกิดล่ะ เนี่ย นอนไม่ได้จริงๆดิ เนี่ย you may not มันบอกนอนไม่ได้ตอนนี้ monster อยู่ใกล้เกินไป monster อยู่ใกล้ เฮ้ย เห็ดโตละ ขึ้นมาสองหน่อ ดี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  เห็ดนี้ล่ะ อ่า ขึ้นมาสี่อันแล้ว ดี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  ทำต่อไปนะจ๊ะ แต่ว่าเรานอนไม่ไล่ ไม่น่าให้มันดึกเกินไปเลย น่าจะได้บูแล้วแหละ ต้องออกไป ดูลาดราวถึงตายก็ยอม โอ้ เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม เดี๋ยวนะซูมให้ โอ้โห เป็นแก๊งเลย สาเหตุของการนอนไม่ได้นะคะ จ้ะ มาเร็ว ลงมาให้หมดเลย ไปอยู่อะไรข้างบนน่ะลูก โอ้ย นั่นไง สกิลเลตันก็อยู่ อืม ไหนจะมีตัวอะไรโผล่อีกไหม โอ้ย ซอมบี้เกิดตรงนั้น แต่ซอมบี้ไม่ลงมา เราต้อง เราต้องเชิญมันลงมาใช่ไหม ใช่ไหม ถูกแล้วแหละ เราต้องเชิญเขาลงมานะจ๊ะ โอ้ย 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 ไม่ได้จะทิ้งดาบ บ้าไปแล้ว ตายแน่ลอน โอ้ย เกือบตายล่ะ <sighs> มันแหลกด้วยแหละ แล้วแนทก็ใช้มือถือเล่นแล้วมัน ขออ่าง ขออ่าง <laughs> ใช้มือถือเล่นแล้วมันก็ช้าอย่างเงี้ย โอ้โห มันมีตัวอะไรบุกบ้านเลย โอ้โห งำ ขอกินก่อนนะจ๊ะ เราไม่แคร์หรอก เหล็กมีเหล็กไหม ขอเหล็กสองอันพอ แล้วก็สติ๊กหนึ่ง จะทำดาบนี้ เป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า โอเค ฆ่ามัน เจ้าจงตายซะเถิด เบบี แล้วมันตามเข้ามาได้ไงวะ เดินริมๆเหรอ นอนได้ยัง โอ้ นอนได้แล้ว <laughs> อะไรเนี่ย โอเค เช้าแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแนทจะเก็บนี้ เก็บไปในนี้ แล้วก็ เอ่อ ผสมพันธุ์มันต่อ ได้ยินเสียงไหม นั่นไง มาหน้าบ้านอีกแล้ว หรือเปล่า ออกมาตายหน้าบ้าน เพราะว่ามันเช้าแล้วนั่นเองนะ มัน มันขึ้นมาจากฝั่งเนี้ย แล้วมันก็เข้ามา โคตรฉลาดเลย โอเค เดี๋ยวแนทจะไปให้อาหารมันก่อน ข้ารู้ว่าเจ้าหิว เอ้ย กดผิด เราขอโทษ เมียว อย่าหนีเรา เอาให้กิน นี่ตัวนี้ เรารู้ว่าเจ้าต้องการกิน โอเค เราก็จะเก็บไข่มาปาเล่น ไม่ ไม่ออกด้วย โอเค นี่ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วกับการ เอ่อ หา พวกนี้มาลง งั้นเดี๋ยวเราไปเอาแกะมาด้วย ก่อนที่จะจบ part นี้ไปนะคะ อาจจะตัดได้สอง part เลยแหละ อัดนานมาก นั่นไงแกะ เดี๋ยวจะเอาแกะที่มันเป็นหลายๆสีมาด้วย เอามาให้ครบเลย แต่ตัวนี้ต้องเข้ามาให้ได้ก่อน ไอ้แกะสีน้ำตาลน่ะ แนทเห็นจำจำได้ที่แนทตกใจอ่ะ มันต้องอยู่แถวนี้แหละ แล้วแกะจะอยู่หลุมไหนดี หรืออยู่ อยู่หลุมเดียวกันไปเลย แบบเฮฮาเลย ดีไหม อืม ดีไหมเนี่ย หรืออยู่อีกหลุมนึง อยู่หลุมเดียวไปเลย นัทไม่ได้จะทำฟาร์มแยกอยู่แล้ว เพราะว่ามือถือแบบยิ่งทรัพยากรเยอะมันยิ่งแหลก ใช่ใช่นัทคิดถูก <laughs> ลงไปจ้า เออ ลงไปนั่นแหละ ดีมาก โอ้ย อุตส่าห์ให้ตั้งอันหนึ่ง โอเค เดี๋ยวนัทจะไปหาแกะอีกสักตัว เราคงจะได้อาหารมาประทังชีวิตกันแล้วแหละ แต่ว่า ตัวเจ้าปัญหาเลย แกะอยู่ไหน <laughs> แกะตัวนั้นอยู่ไหน มีแต่สีขาวอ่ะ อยากได้สีอื่น เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราผสมสีอื่นเราสามารถตัดขนมัน แล้วก็เอามาทำเป็นแบบพื้น เอ่อ แบบบ้าน มาแต่งบ้านให้สวยงามขึ้นได้อะ ถ้าเรามีแต่สีขาวคือเราต้อง หาสีจาก พื้น ต้นไม้ดอกไม้ เอ่อ แร่ หรือไม่ก็ต้องไปที่นรก หรือว่าต้องผสมกันอะไรเงี้ย มันยุ่งยากไง ถ้ามันหาได้ตั้งแต่อยู่บนโลกธรรมดาก็จะดีมาก แต่ตอนนี้ได้สองตัวแล้ว รู้สึกว่า mission complete นะคะ โอเค ปิดบ้านแล้วเราก็พามันไปออกลูก นี่ ได้นี้มาแล้ว โอเค ไป ลงหลุม อีกแล้ว มันชอบ เอ้ย เหนื่อย เหนื่อยใจ มันชอบสปินน่ะ เหมือนกับหันหลังอ่ะ เอา เอาไปตัวหนึ่ง ไปตัวหนึ่ง โอเค มีลูก อึดอัดไหมจ๊ะ ตรงเนี้ย มันเล็กไปไหม ถ้าเล็กไปเดี๋ยว part หน้ามาขยายต่อ แล้วก็ทำภารกิจที่เคยพูดเอาไว้ ให้เสร็จลุล่วง ก็สำหรับ part นี้ก็จบไปแล้วนะคะ กับการหาอาหารประทังชีวิต <laughs> ซึ่งก็กินเวลาไปน่าจะสอง part เลยแหละ น่าจะตัดแบ่งละกันนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันด้วย ก็เจอกันใหม่ part หน้านะคะ สำหรับวันนี้แนทก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย น่ารักจุง นี่คือวัวของเรา บ๊ายบาย